สำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ AFK เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะไม่ระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วสำหรับใครคนไหนนะที่เพิ่งแชร์ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVIP จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะ วันนี้เราเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น map TheForge กันสักหน่อยทุกคน ไม่รู้อ่านว่า TheForge หรือว่า TheForge นะ เป็น map ที่เราต้องการขุดแร่เพื่อมาทำการ craft ดาบ craft ไอชุดเกราะแค่นี้เลย มีแค่นี้จริงๆ พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเล่น 300,000 คนเนี่ยคือเขามาเล่นเพื่ออะไรนะ หรือว่าเข้ามาเล่นเพื่อเสี่ยงโชค craft พวกดงพวกดาบพวกเนี้ย แต่ว่าตอนนี้คือพี่ก็เล่นไปค่อนข้างจะน่าจะไกลมากแล้วมั้ง คือตอนนี้พี่ได้ดาบ มันเหมือนเป็นซามูไรมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอะได้ดาบมาก็จะดีอยู่ damage ก็แรงเอาเรื่องทุกคน ประมาณ 20ไหม18ถึง15ทุกคน มีติด buff เป็นไฟแล้วก็เป็นกรดมั้ง แล้วก็มีcritical damage โอเคประมาณนี้ แต่ตอนนี้คือดาบพี่ full แล้วอะไรก็ full อยู่แต่ว่าตอนนี้ชุดเกราะคือก็สังกะตังไปหน่อยนะ มีแค่ชุดเกราะทองแดงโง่ๆเฉยๆอะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ไปหาขุดแร่ดีๆมาก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาครับชุดเกราะดีๆทุกคนไปตอนนี้pickaxe ของพี่คืออยู่ในระดับนี้ใช่ไหมต้องการเงิน 5,000 เพื่อซื้อ platinum pickaxe oh my god ในเหมืองมันมีpickaxe ที่มันเป็นระดับ 3,000 อ่ะ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน แบบนี้มันมีอะไรวะแค่ขุดแร่ไปวันๆอีคุนุกะทะอ๋อมึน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 โอ้โหแป๊บเดียวเอ้ยมันบล็อกกดอะไรอ่ะคือในโทรศัพท์มันมีไอ้ปุ่มบล็อกนะทุกคนจำไม่ได้แฮะตรงนี้เหมือนมีประตู ตรงนี้เหมือนยังไม่เคยไปแฮะ มัน ไปยังไงอ่ะ ต้องใช้กุญแจใช่ไหมคือมันเหมือนมีถ้ำที่ต้องลงไปอีกทุกคนก็คือ พี่ไม่รู้ว่าต้องใช้กุญแจแบบลงไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวค่อยละกันนะ โอ้ยปาดเดียวตายเราต้องมีการชาร์จหรือเปล่าครับเอาขุดไปก่อนขุดไปก่อน ตอนนี้เรายังเป็นมือใหม่โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้ที่ขุดมึงแรงจังวะ ชาร์จโอ้โหเดี๋ยวไปเจนพี่ว่าช่างหัวซอมบี้แล้วก็มาขุดแร่เดี๋ยววะเฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้เกิดตอนหน้าเนี่ยมันไม่เกินไปไหนหรอกวะอะไรครับอะไรครับนั่นแหละผมขุดอะไรเอ่ย <laughs> ขุดอะไรเอ๊ะนี่แร่ของผมโอเคได้แร่แร่มา common เอ๊ตรงนี้มันมีประตูให้เข้าอ่ะคือมันต้องใช้กุญแจเอ๊ะแล้วจะไปเอากุญแจมาจากไหนวะหรือว่าเราต้องเอาพวกไออุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยเอาพวกลงพวกแร่ไป craft เพื่อเป็นกุญแจหรือเปล่าพี่คิดอย่างนั้นนะแต่ว่าก็จะมีโอกาสการ drop ใช่ไหมอาจจะน้อยมันได้แต่ของเกลือๆวะตั้งแต่ขุดมานี่ระดับสูงสุดที่พี่เจอก็เป็นแค่ epic นะเว้ย เอ้ยนี่มาแล้ว epic วันนี้ขี้มาโอเคไม่มีแบบเยอะกว่านี้แล้วมันมีระดับแพลตินัมใช่ไหมมีแพลตินัมมี legend ไหมมีใช่ปะเดี๋ยวใจเย็นดิพี่ใจเย็นพี่โอ้โหอ่ะโอเค เอาของเต็มเหรอมีเต็มด้วยตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดก็คือเหมือนจะมีไอ้นี่อยู่โดนนี่ที่ขุดใหม่ ราคา 3,000 เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันอ่ะแป๊บหนึ่งเปิดประตูวาร์ปก่อนครับเราจะกลับไปที่หน้าหลักเอาเดี๋ยวเฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย map อัปเดตมาใหม่เหรออันนี้เพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยโอ้ขวานราคา10,000เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไอ้ตรงนี้ teleport มานี่ก่อนอ๋อแสดงว่ามันเป็นโซนใหม่แน่เลยคืออันนี้พี่เพิ่งเห็นนะทุกคนเขาน่าจะอัปเดตมาแน่เลยเนี่ยเอาไปตรงหน้าขอคราฟของก่อนคือมันมีกุญแจไหมน่าจะไม่มีป่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไปหนึ่งใส่กี้ก่อน แล้วก็นี่แล้วก็ทองแดงโอ้โหยังไม่ถึง 1% เลยอะซอสมา pickaxe อยากได้ axe อะขอ axe ได้ไหมขอของพี่เต็มว่ะไปนะเอาของมาขายกันขอดาบจริงๆสักเล่มหนึ่งที่มี damage ที่ค่อนข้างแรงอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมเอ่ย ทำไมมันยิ่งใส่นี่ยิ่งลดวะ ต้องเป็นระดับเดียวกันใช่ไหมอันนี้8อ่ะเฟิบยังเหลือชุดก่ออ่ะไม่ได้ทำเลยอุ้ยทำไมแท่งใหญ่จังของดีป่ะเนี่ยอุ้ยขวานว่ะเฮ้ยได้ขวานมาว่ะอ่ะฮะต้องเป็นระดับ perfect เท่านั้น ฟึบโอ้ยโอเคฮึบฟึบ ฟึบฟึบ แม่งมีแบดด้วยเมื่อกี้ <laughs> ขอระดับ100ได้ไหมเท่าไหร่ครับโอ้โห88แม่งเอ้ย damage 20หรอขายได้600โอ้ใช้ได้อยู่นะมันมีติดพวกสถานะไหมอ๋อมันเป็นระดับแรนี่เดี๋ยวอัปเกรดแป๊บหนึ่งอัพมา1 2 3โอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่ไปถอด rune แป๊บนึง ได้ไปแล้ว ขวาน damage 20เห็นแล้วภาคภูมิใจ โอ้โหแต่เหวี่ยงแต่ละทีนี่ซอมบี้มันจะไม่ได้ฆ่ากูก่อนแล้ววะ ตอนนี้พี่เวล10แล้วทุกคนคือ เรายังขาดไอ้ pickaxe อันนี้อยู่1อันแล้วก็เหมือนเขาอัปเดตมาใช่ไหมคือพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเหมือนจะเป็นโซนใหม่ทุกคนแป๊บนึงนะขอเข้าไปดูก่อนวิธีการเล่นแบบนี้คือพี่ไม่ต้องอธิบายใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากโดนก็แค่ขุดแล้วก็เอาของมาครับส่วนประตูท่อนั้นคือน้องต้องทำ quest ให้เสร็จก่อนแล้วก็จะได้จากไอ้พ่อมดมีแค่นี้เลยอันนี้โซนใหม่ มีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ที่ขาย potion นะขาย item เหรอเหมืองอยู่ไหนอ่ะตรงไหนคือเหมืองตรงนี้ใช่ไหม เหมืองอยู่ไหนวะเหมืองไหมโอเคเหมืองพี่จะขุดได้เหรอวะหรือว่าต้องเอาอัปเกรดก่อน เฮ้ยขุดได้วะโอ้โหแล้วเลือดแม่ง200กว่าขุดตั้งนานอย่าบอกนะว่าได้โอเค uncommon ยังพอใช้ได้อ่ะซอมบี้ที่นี่ว่าไงครับขอดูหน่อยมันจะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนโอเคโอ้เกือบตายกูแป๊บนึงของง้างก่อน โอ้ติดมึน ง้าง ง้างแป๊บนึง โอ้โหทำไม damage มันกระจอกจังเลยวะง้างคืบอ่ะไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวพี่ค่อยไว้เล่นนอกรอบแล้วกันเพราะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะอัปเดตใหม่พี่ก็เลยคิดว่า ต้องไปศึกษาเพิ่มนิดหน่อยอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมัยไม่ได้ฮะ